กล่าวสวัสดีครับอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับรังโยรัชดานะครับ วันนี้นะครับผมมีรถมานำเสนอนะครับ เป็น รถอีโคคาร์นะครับสเปคเล็ก ๆ ราคาประหยัดประหยัดนะครับและที่สำคัญนะครับ วันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเพิ่งคิดกันมาได้เมื่อกี้ นี้จริงๆนะครับ บอกเลยครับว่าเร้าใจสุดๆนะครับไม่ผมเชื่อเลยครับว่ายังไม่มีที่ไหนนะครับทำมาก่อนนะครับ ผมคิดว่าผมนะครับเป็นตัวต้นๆนะครับ ในการทำโปรโมชั่นคิดสร้างสรรค์โปรโมชั่นนะครับ หลายๆโปรโมชั่นนี้ขึ้นมานะครับผม โอเคครับก่อนที่จะเราจะเข้าไปพบกับ เจ้ารถคันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มารู้จักกับผมก่อนนึงครับ ผมนะครับหลังโยชดานะครับ เต้นผมนะครับ ผม ประจำอยู่ที่เต็นท์นะครับ โยชดาสำนักงานใหญ่นะครับ อยู่แถวพระรามเก้านะครับถนนสุมาธรรมนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอ่าวอบนวดยูโทเปียนะครับ เต้นผมนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดนะครับจำนำจำนองนะครับ อย่างอื่นนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ทุกชนิดนะครับ การต่อประกันภัยก็ดีนะครับ หรือว่าอื่นๆก็ดีนะครับ การต่อทะเบียนก็ดีนะครับ มาหาเต็นท์ผมได้นะครับ ผมยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับ รับคำปรึกษาทุกอย่างนะครับ ในรถหนึ่งคันนะครับ แล้วรถที่เต็นท์ผมนะครับ เรามีรถมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ เรามี สิบ สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ เรามี รถทุกแบบทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุก section นะครับ ให้กับลูกค้านะครับได้เลือกรับชมกันนะครับ ที่เช่นนะครับ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับ เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับ รถ Eco Car นะครับ เบนซ์ บี เอ็ม ยุโรปนะครับ โตโยต้า อีซูซุ นิสสันนะครับ ทุกแบรนด์ทุกทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุก section เรามีให้ลูกค้านะครับ ได้รับเลือกชมกันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปอีกเช่นเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด แชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ลูกค้านะครับทุกคนนะครับสามารถนะครับเข้ามาดูอัปเดตนะครับรถทุกคันที่เข้ามาใน ที่เต้นเรานะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ก็ดีนะครับ YouTube โย โยรัชดานะครับ Channel ก็ดีนะครับ หรือว่าทาง ไลน์แอดของเรานะครับ เข้ามาได้นะครับ เข้ามาชมกันนะครับ ผมกดไลค์กดติดตามกดสับตะไคร้นะครับ เอาไว้ดูนะครับ เป็นแล้วเปิดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ตรงนี้นะฮะ และที่สำคัญนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่ชูโรของเรานะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษของเรานะครับหนึ่งเลยครับผม การรับประกันเครื่องและเกียร์นานหนึ่งปีเต็มของเรานะครับ เอาไปเลยครับโยชิดานะครับ รับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ หรือว่า หมื่นห้าพัน กิโลนะครับ สองนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับ ให้อีกหนึ่งปีเต็มเช่นเดียวกันนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ เอ่อน้ำมันน้ำมันให้เต็มถังนะครับ แล้วก็ขัดสีนะครับ ปั่นสีดูแลรถนะดูแลรถคุณนะครับ ก่อนออกนะครับ ทุกคันนะครับผม และที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ มาพบกับคันนี้เจ้าคันนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi นะครับ ATTRAGE นะครับ ATTRAGE นะครับ Mitsubishi ATTRAGE นะครับ หนึ่งจุดสอง ครับ GLX นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ไม่เพียงแค่หมื่นกิโลเท่านั้นนะครับโหแม่งเอ้ย รถปีใหม่ไม่น้อยแล้วบอกเลยครับว่าราคาน่าจับต้องมากนะครับ คุณผ่อนมาคุณผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับ แพงกว่าตัวนี้อีก ผมเชื่อเลยครับว่าคุณผ่อนมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แม่งแพงกว่าคันนี้อีกนะฮะ ตอนนี้นะครับฝนตกแล้วด้วยนะครับ เข้าหน้าฝนเรียบร้อยนะครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ หน้าร้อนหน้าฝนแล้วก็ต้นหนาวครับ ในระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนี้นะครับ คุณหารถคันนี้เอาไว้ผ่อนนะ คุณไปไม่โดนฝนดีกว่านะครับ แล้วก็ผ่อนโคตรถูกนะครับ และที่สำคัญนะครับ โยชดาโยรัชดานะครับ เอ่อเรียกว่าอะไรเรียกจะเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่คิดดอกเบี้ย เออ สองปีอ่ะ ใช่ไหมใช่ดิใช่ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานถึงสองปีเต็มนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองปีเต็มบ้าบอคอแตกแล้วนะฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองปีเต็มนะครับและดอกเบี้ยและที่สำคัญนะครับโยชดานะครับดอกเบี้ยพิเศษสุดๆเลยครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นรถปีสิบแปดนะฮะสเปครถคันนี้นะครับรถปีสิบแปดไม่น้อยผ่อนสบายๆ สี่ห้าหกพันบาทนะฮะแบบฟรีดาวน์และที่สำคัญนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานสองปีนะครับหรือว่ายี่สิบสี่รอบบินนะครับ สองปีเต็มว่ายี่สิบสี่รอบบินนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับหรือว่านะครับลูกค้านะครับ จัด process นี้จะรับส่วนลดเป็นเงินสดกลับคืนไปก็ได้ผมก็ยินดีนะครับหรือว่าจะเอาเป็นทองก็ได้จะเอาเป็นทีวีจะเป็นตู้เย็นหรือว่าจะเอาเป็นอะไรก็ได้ลูกค้าบอกผมมานะครับผมเนรมิตให้ลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับถ้าผมทำไม่ได้นะครับไม่ใช่หลังโยชดาแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์นะครับคนละหนึ่งแชร์ครับหน้ากลุ่มเอ่อคนละหนึ่งแชร์นะครับในกลุ่มนะครับแล้วก็คนละหนึ่งแชร์นะครับหน้าเฟซตัวเองผมขอแค่นั้นพอนะครับไม่ต้องแชร์ผมเยอะนะรักกันเอ่อน้อยๆนะครับแต่ขอรักกันนานๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเจ้าคนนี้นะครับโดยรอบนะครับว่าสเปคมันเป็นไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับอยากให้ตากล้องแพนนะครับด้วยเอ่อด้วยตัว body รถนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าเอ่อเรียกว่าสีบรอนซ์เนี่ยบรอนซ์ฟ้านะครับรถสวยครับ ริ้วรอยมีนิดหน่อยครับ คุณภาพตามสเปคของรถมือสองแต่เรื่องชนเราการันตีครับไม่มีแน่นอนนะครับรถปีสิบแปดไมล์หมื่นโลนะครับการันตีว่ารถไม่มีชนแน่นอนนะครับ สีรอบคันนะครับผมให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะรถใหม่มากนะครับปั่นสีนิดนึง <coughs> เราเพิ่งได้เข้ามาเราเพิ่งได้เข้ามาวันนี้นะครับและมีคันเดียวแน่นอนนะครับย้ำว่ามีคันเดียวแน่นอนนะครับหมดแล้วหมดเลยของมีจำนวนจำกัดจัดไปเลยครับ รถสองแสนกว่าบาทเองนะครับฟรีดาวแน่นอนนะครับและดอกเบี้ยเอ่อแล้วก็ฟรีนะครับ ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึงสองปีนะครับหรือว่ายี่สิบสี่รอบบินนะครับอ่า ที่สำคัญนะครับรถสเปคน้อยผ่อนถูกไมล์น้อยนะครับออปชั่นครบนะครับย้ำว่าปีสิบแปดคันนี้ออปชั่นครบนะครับ โอเค ย้ำว่าออปชั่นครบมาดูกันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้าเขานะฮะต่อไฟหน้าเลยครับชอบมากเลยนะครับโอ้หนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบนะครับระบบ ไฟไฮโดรเจนนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับตรงกลางนะครับอ่าไฟเลี้ยวตรงกลางพร้อมมีไฟหรี่นะครับในโครมเบ้าของเขานะครับคันนี้นะครับดีไซน์ออกมาจะมีเรียกว่าผสมกับโครเมียมนะครับ สมผสมแบบโครเมียมกระจังหน้าเขาเป็นโครเมียมครับมีโลโก้นะครับ Mitsubishi อยู่ตรงกลางครับข้างล่างนะครับชายโครงล่างนะครับก็จะเป็น สีติดรถนะครับพร้อมไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกจะเป็นวงกลมๆซ้ายกับขวานะครับพร้อม daylight นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับส่องสว่างให้โอ้บอกเลยครับว่าโคตรสวยเลยนะครับคันนี้ ออปชั่นแค่ไฟหน้านะครับรถสเปคนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ใช้เงินกี่บาทครับคุณมะเหมี่ยวครับไม่ต้องใช้ตังค์ครับมามากระหลังครับมาออกรถกระหลังครับไม่ต้องใช้ตังค์นะครับผมการันตีว่าไม่ต้องใช้ตังค์แน่นอนนะครับ ขอแค่คุณนะครับโปรไฟล์ดีนะย้ำก่อนนะครับโปรไฟล์ดีแต่คุณบอกติดแบล็คลิสต์บูโรบอกว่าไม่ใช้ตังค์ผมก็โกหกนะผมพูดไปแสดงว่าผมโกหกนะครับ คนโปรไฟล์ดีนะครับเท่านั้นคนโปรไฟล์ดีคืออะไรนะครับ คนโปรไฟล์ดีคือคุณประกอบอาชีพที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะครับสามารถตรวจสอบได้สามารถตรวจสอบที่มาของรายได้ของคุณได้นะครับเอาไปเลยครับกับเจ้าคันนี้ครับ Mitsubishi ATTRAGE นะครับ คนที่โปรไฟล์ดีคือหนึ่งเลยครับต้องมีการผ่อนรถประวัติเคยมีผ่อนรถผ่อนบ้านบัตรเครดิตเกินหนึ่งปีนะครับมีผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินหนึ่งปีนะครับไม่มีเลทล่าช้านะครับผ่อนตรงทุกงวดมาขับคันนี้ไปเลยครับไม่ต้องใช้ตังค์ออกรถสักบาทถ้าใช้ตังค์ออกรถสักบาทเดียวเอาตีนมาถีบหน้าผมนะครับผมออกตังค์ชุดนั้นให้คุณได้เลยถ้าใช้ตังค์ออกรถจริงๆนะผมออกตังค์ให้กี่บาทผมก็จ่ายตังค์ให้เอาดิ ถ้าออกคันนี้นะครับแล้วใช้ตังค์ออกสักบาทเดียวนะครับส่วนต่างผมจ่ายตังค์ให้เลย เออชอบไหมล่ะ รถผ่อนถูกปีใหม่ไม่น้อยสภาพสวยเรื่องชนไม่มีนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับมีที่โยรัชดาที่เดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ติดเบลลี่จะติดอ่างออกได้ไหมได้ครับได้นะต้องพาผมไปด้วยนะจริงๆแล้วนะแล้วผมชอบเบอร์ตองด้วยนะครับเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเด็ดพอสมควรนะฝั่งตรงข้ามถ้าคุณไปอ่างคุณบอกผมด้วยนะครับผมก็อยากไปเหมือนกันนะ พักนี้ของขาด นะครับแจ่มๆเลยนะครับ สิ่งที่ผมพูดออกไปนะครับผมกล้ารับประกันในสิ่งที่ผมพูดออกไปถ้าทำไม่ได้นะครับ มาหาผมนะครับมาหาผมมาหาผมไม่มีอะไรที่หลังโยชดาทำไม่ได้นะมันมีเรียกว่ามันการันตีด้วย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 โปรไฟล์อยู่แล้วมันการันตีด้วยด้วยยอดขายอยู่แล้วนะครับถ้าทำไม่ได้นะครับหรือว่านะครับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะครับอยากสอบถามรถคันนี้เจ้าคันนี้นะครับทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับหรือว่านะครับโทรหาผมนะครับมันจะมีแปะอยู่บน ไลฟ์สดนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สาม หก สอง สอง สี่ ห้า หก นะครับโทรหาผมได้เลยเบอร์นี้นะครับหรือว่าสามารถ add ไอ ดี ไลน์มาได้เลยเบอร์นี้ที่แปะอยู่นะครับในหน้าไลฟ์สดตรงนี้นะครับตรงมุม ขวามือนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรโทรหาผมได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะนะครับผมยินดีปรึกษาทุกเรื่องนะครับ เบิ้ลเสียเงินไหมเบิ้ลเสียเงินนะครับเบิ้ลเสียเงินเพราะบางคนนะครับเบิ้ลฟรีเขาไม่ค่อยเขาไม่ชอบให้เบิ้ลฟรีนะเบิ้ลเสียเงินนะครับแต่สินน้ำใจดีกว่านะครับสินน้ำใจเบิ้ลนิดเบิ้ลหน่อยก็แล้วแต่นะครับน้ำใจของเราที่เราจะให้เขาไปถุยพี่เก่งมึงก็พากูไปอีกแล้ว มึงก็พากูไปวนเรื่องอื่นแล้ว ลูกค้าดูอยู่นะครับอย่าถามอะไรแบบนี้ไม่ดีเดี๋ยวตอบหมดมีคนบ้าจี้อยู่ นะ เป็นไงครับกับด้านหน้าของเขานะครับด้วยสีตัว body รถแล้วแล้วก็ตัว option ไฟหรือว่าอะไรพวกนี้ครับที่เขาให้มาก็ครบอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างบ้างนะครับ คันนี้มากับล้อแม็กขอบสิบสี่นะครับยางขนาดยางหนึ่งเจ็ดห้าครับ หกห้าขอบสิบสี่นะ อ่ามากับตัวรถครับรถประหยัดน้ำมันรถอีโก้คาร์นะครับคุณเติมน้ำมันแค่ ห้าถึงหกร้อย บาทผมเชื่อครับว่าอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ห้าถึง ห้าถึงหกร้อย บาทคุณอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์ประมาณเต็มถังอ่ะตอนนี้จะบอกครับว่าน้ำมันก็โคตรถูกเลยถูกถูกมันลงแล้วลงอีกนะฮะแต่พักนี้ขึ้นมาสองวันติดแล้วนะครับแต่ขึ้นมาทีสามสิบตังค์ไม่เป็นไรหรอกนะครับถือว่ามันลงมาเยอะแล้วนะครับ ตัว body รถนะครับมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับด้านข้างซ้ายกับขวาก็จะมี บอกไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวนะครับรอบคันนะครับมือจับนะครับจะเป็นโครเมียมนะฮะ อ่ามือจับเป็นโครเมียมพร้อมนะครับกันสาดข้างบนนะครับเนี่ยครับ ในฟอร์ม ATTRAGE นะครับ ATTRAGE นะครับสี่บานเรามีให้ครบหมดทั้งสี่อันนะครับโดยตัวเอ่อดูซูมไปรอบๆครับด้วยตัว body ของรถแล้วนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับรอยขีดข่วนมีบ้างนิดหน่อยครับตามใช้งานของรถนะครับ แต่รถสวยครับรถเดิมสีเดิม original เดิมๆจากตัวรถนะครับ ครับด้านหลังครับดีไซน์ออกมานะครับตรงกลางคือโลโก้ครับแล้วก็พร้อมขอบโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟหลังนะครับเป็น two-tone นะครับสีแดงกับสีใสนะครับสีขาวนะครับ ภายใน โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในรถกันบ้างนะครับคันนี้คันนี้น่าชมนะ
โอ้แน่คุยมาก่อนสี่ห้าร้อยได้ไหม
น้ำใจครับน้ำใจห้าร้อยพอครับ คันนี้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะครับ คันนี้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นครับผมคุณรักที่จริงใจนะครับ ราคาสดเท่าไหร่พี่แบงค์ คันนี้ราคาสดเท่าไหร่ดีพี่ ราคาสดเท่าไหร่ครับถามในไลฟ์สด
สองแปดเก้าครับ
ราคาสองแปดเก้าครับวันนี้ราคาสองแปดเก้าในไลฟ์สดนะ จัดไปเลยนะครับราคาสองแปดเก้านี่ถามราคากันสดๆเลยนะครับ ราคาสองแปดเก้าโอ้ยลมแรงมากนะฮะคันนี้นะครับเป็นราคาสองแปดเก้านะครับ แต่ผมจะไม่ขายด้วยนะถ้าไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ราคาต่ำกว่านั้นอีกนะครับขอผู้จัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคันนี้นะฮะตัว body รถข้างในข้างในรถเนี่ย เป็นขนาดเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะครับ มันเบรกน้ำมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ออปชันที่เขาให้มาเนี่ยภายในจะเป็นโทนดำนะครับโทนดำตัดเทานะครับแล้วที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับ สองแสนกว่าบาทแม่งมีจอ ของ Mitsubishi Motor เนี่ย และจอของเขานะครับสามารถนะครับย้ำว่าจอของเขาเนี่ยสามารถนะครับ ต่อเครื่องเสียงได้ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์รถขนาดนี้สเปคสองแสนกว่าบาทแม่ง มีครบหมดอะสามารถใส่ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้เฮ้ยอะไรวะ ต่อบลูทูธได้ปกติแล้วรถสองแสนกว่าบาทไม่มีหรอกเนี่ยกว่าจะมีพวงมาลัย multifunction แล้ว บี เอ็ม ผมแม่ง บี เอ็ม ผมแม่งก็ยังไม่มีเลยพวงมาลัย multifunction ตรงนี้นะครับฟังก์ชันตรงนี้ไม่มีนะครับ อ่า ไล่ดูกันเลยนะครับ ไม่ได้โม้ ไม่แม่งแค่หมื่นสองเองบ้าเปล่ารถปีสิบแปดบอกแล้วแม่งแม่งสวยมาก โหมด eco car นะครับ ความมือขวามือผมเห็นไหม กระจกพับไฟฟ้าเย็ดแค่ สองแสนกว่าบาทแม่งเป็นกระจกพับไฟฟ้าเว้ย ยาริสแม่งยังไม่ได้เลยตัว E แม่งยังไม่ใช่ตัว E แม่งสองแสนสามแสนแม่งยังไม่ไม่ใช่กระจกพับไฟฟ้าเลยวีออสได้ยังพับมืออยู่เลยนะครับแต่คันนี้นะครับสองแสนกว่าบาทแม่งผ่อนอยู่ห้าหกสี่พันห้าพันหกพันบาทแล้วแต่ที่คุณจะดาวหรือว่าจะคิด rate ฟรีดาวน์แม่งก็ยัง ออปชั่นแม่งครบอะนะครับ รถสวยครับภายในนะครับจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะกำมะหยี่นะครับ สีดำนะครับชุดคอนโซลตรงกลางนะครับตรงนี้นะฮะจะวางเอ่อเอาไว้วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ตัวเอ่อเกียร์นะครับ นะครับ โลนะครับ ไว้ขึ้นเขาขึ้นเขาลงห้วยนะครับ P R N D D นะครับ D S นะครับมันเป็นเอาไว้เอ่อเป็นเกียร์แบบปกตินะครับแล้วก็เอาไว้เป็นตัว low เอาไว้ขึ้นเขาลงเขานะครับตัว low สุดจะเป็นลากเกียร์หนึ่งนะครับ ชุดคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นจอ touch screen นะครับขนาดประมาณหกนิ้ว นะฮะ แล้วก็เอ่อระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะครับใช้แบบมือหมุนนะครับซ้ายมือผมก็จะเป็นแบบปรับอุณหภูมินะครับตรงกลางก็ปรับ ความแรงของพัดลมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะปรับลงขึ้นบนลงล่างลงเท้าลงซ้ายลงขวาลงตีนนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับในรถตัวรถนะครับนอกรถมันเป็นตัว air air condition อ่ะหมุน หมุนภายในรถ รถแม่งโคตรเฟี้ยวว่ะราคานี้แม่งมีจอด้วยคิดดูเองละกัน แม่งสามารถรับ รับรับรับไปเนี่ยรับสายอ่ะ รับสายในรถได้ด้วยเนี่ยคุณขับขับไปเนี่ยขับไปแบบประหยัดประหยัดน้ำมันนะคุณก็ขับไปด้วย ผมบอกเลยครับว่าเติมห้าร้อยบาทน่ะแม่งวิ่งได้โคตรไกลอ่ะ จริง ในรถสเปคนี้นะครับรถใหม่ไม่น้อยผ่อนสบายสบายช่วงนี้ฝนตกแม่งผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์อ่ะเป็นคุณคุณเลือกซื้ออะไรครับอย่างนี้ดีกว่าง่ายสุดนะครับจัดไฟแนนซ์ครับสบายสบายฟรีดาวน์มอเตอร์ไซค์นะครับต้องมีค่าอะไรบ้างนั่งคุยอย่างนี้เลย มอเตอร์ไซค์ไม่มีอะไรบ้างหนึ่งเลยครับประกันภัยไม่ต้องต้องซื้อประกันภัยนะครับชั้นหนึ่งด้วยไม่ต้องซื้อประกันบิ๊กไบค์นะครับค่าโอนอีกค่าจัดไฟแนนซ์อีกมาหาผมไม่ต้องเสียตังค์สักบาทดูปากดูปากกุลพัฒน์นะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทมาหาผมเดี๋ยวผมจัดให้อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้นะครับหลังจัดให้อยู่แล้วนะครับ รถแม่งโคตรสวยเลยนะครับและที่สำคัญนะครับออกรถเขาเต้นผมไปนะครับมีการรับประกันให้หนึ่งปีอีกที่ไหนมีบ้างไม่มีโยชดานะครับรับประกันเนี่ยไม่รับประกันปากเปล่านะไม่รับประกันสิ่งที่ผมพูดนะรับประกันคือการรับประกันเครื่องหัวใจหลักหัวใจหลักของรถเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับเกียร์ก็คือระบบเกียร์นะครับในการเข้าเกียร์หรือว่าให้รถมันเลื่อนไปข้างหน้าหรือว่าเลื่อนไปถอยหลังนะครับระบบไฟฟ้าคือกล่อง อี ซี ยู ควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งหมดทั้งคันนะครับรับประกันให้หนึ่งปีนะครับหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลแล้วก็รวมไปทั้งนะครับการมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทั่วประเทศไทยอีกหนึ่งปีนะครับคุณจะน้ำมันหมดแบตหมดยางรั่วที่ไหนก็แล้วแต่นะครับคุณโทรหา เขากิ้งเดียวนะครับรถสไลด์นะครับกิ้งเดียวนะครับ ผมมีรถสไลด์ไปหาคุณเลยเออการเรียกการที่น้ำมันหมดทีนึงหรือว่ายางแตกทีนึงเนี่ยคุณโทรหารถสไลด์เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับให้ทายนะครับ ผมขอถามเลยครับ การเรียกการเรียกรถสไลด์นะครับเสียเสียเท่าไหร่ครับในการเรียกในการเรียกครั้งหนึ่งนะฮะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับโทรหาเขากิ้งเดียวแค่คุณลงไปข้างบนสมมติว่าคุณไปยางแตกบนทางด่วนแล้วกัน ปุ๊บรถสไลด์ข้างบนทางด่วนนะครับลงไปข้างล่างมาประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยไปหาร้านปะยางเนี่ยเสีย สองพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งครั้งนะครับผมโดนมาแล้วนะครับแต่คุณไม่ต้องนะครับผมมีฟรีนะครับรถสไลด์ให้คุณอีกหนึ่งปีนะครับย้ำว่าหนึ่งปีนะครับ ย้ำว่าหนึ่งปีเลยนะครับแล้วก็ออกรถที่ผมนะครับออกรถกับผมนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีครับตรวจสอบรถนะครับก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับทุกจุดนะครับขอให้แจ้งมานะครับเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเต็มถังครับปั่นสีให้เรียบร้อยนะครับรวมไปทั้งนะครับแถมกล้องหน้ารถยนต์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับคุณอยากจะฟรีอะไรคุณบอกผมมานะครับไม่อยากใช้ตังค์รถสักบาทผมโปรเจกต์ผมนะครับไม่ต้องการใช้ตังค์ออกรถสักบาทครับผมทำได้ไหมทำได้ครับ รถคันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณห้าพัน สี่พัน ห้าพัน หกพันบาทนะครับแค่คุณมีเงินเดือนเกิน หมื่นสองพัน อ่ะ คุณคิดว่าในไลฟ์สดเนี่ยห้าสิบสองคนดูเนี่ยคุณทำงานเกินเงินเดือน หมื่นสองพัน ไหม ถ้าเกินมาขับนะครับถ้าคุณทำงานเกินเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับมาออกออกมาออกไปเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับ แต่ย้ำว่านะครับขอคุณไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรครับว่าแบ็คลิสต์บูโรคืออะไรซื้อมอเตอร์ไซค์เขานะครับผ่อนไปสามเดือนเดือนที่สี่แม่ไม่แม่ไม่ผ่อนแล้วปล่อยยึดครับนั่นติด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 แบ็คลิสต์ครับ ผ่อนบัตรเครดิตครับ ผ่อนไปปีนึงครับ แต่ซื้อรถติดล่าช้าหนึ่งงวดครับนั่นคือโปรไฟล์ไม่ดีนะย้ำว่าโปรไฟล์ไม่ดีนะครับ หรือว่าเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับเมื่อสิบปีที่แล้วคุณซื้อรถยนต์มาคันหนึ่งนะครับแล้วปล่อยยึดไปนะครับมันติดตัวตลอดชีวิตนะย้ำว่าเรื่องรถเรื่องบ้านนะครับคุณติดแบ็คลิสต์ในเอ่อซื้อของผ่อนของเขาไปเนี่ยแล้วก็คุณไม่จ่ายเขาเนี่ยนะครับแบ็คลิสต์คือติดตัวติดตัวตลอดชีวิตนะครับถึง ถึงว่าถึงแม้ว่า มันจะหายไปนานแล้วนะครับไม่มีคนโทรตามคุณหรือว่าเออไม่มีคนติดต่อหาคุณนะครับไม่ครับ มันอยากจะตามหาคุณนะครับแต่มันตามหาคุณไม่ได้เพราะว่าคุณไม่โชว์ในประกันสังคม นะครับมันเลยไม่มีเบอร์ติดต่อคุณไม่รู้ว่าจะส่งเอกสารไปส่งส่งไปที่ไหนนะครับถ้าคุณมีประกันสังคมเสร็จปุ๊บคุณโดนแน่นอนครับ มันตามหามันตามหาตัวมันตาม ตัวคุณเจอแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับ สำหรับคนที่เคยติดและปิดแล้วนะครับมาคุยกันนะครับเบอร์นี้นะครับ add มาหาผมได้เลยนะครับ ไอ ดี ผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับศูนย์ แปด เก้า สาม หก สอง สอง สี่ ห้า หกนะครับ add มาหาผมได้เลยหรือว่าโทรมาหาผมเบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์ แปด เก้า สาม หก สอง สอง สี่ ห้า หก ผมหลังนะครับโยชดานะครับจะให้คำตอบคุณนะครับตามที่คุณต้องการนะครับ ใช้เงินกี่บาทออกรถต้องทำยังไงบ้างเอกสารที่ต้องเตรียมเตรียมอะไรบ้างผมมีกี่สาขาผมมีรถกี่คันนะครับอยากจะดูรถมั่งเออนอกเหนือจากนี้อยากจะผ่อนหา วีออสยาริสสเปคผ่อน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งแล้วแต่นะครับอยากดูรถรุ่นไหนโทรมาหาผมเบอร์นี้นะครับ ติดหญิงออกได้ไหมครับติดหญิงออกได้นะติดหญิงออกได้เนี่ยรถสเปคเนี่ยบอกเลยครับว่า คุณขับบิ๊กไบค์คุณเท่ปะล่ะเท่ดิแต่ตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกหนักหนักขนาดนี้บิ๊กไบค์ต้องทำไงครับ ใส่เสื้อคลุมอย่างเงี้ยฮะนี่ครับปิดกระจกขึ้นครับไม่เปียกฝนแน่นอนนะครับหญิงในรถอะ นอนเลยครับซัดแม่งในรถเลยเชื่อผม นะครับบิ๊กไบค์ซัดบนรถไม่ได้ครับแต่รถเก๋งซัดบนรถได้นะบอกก่อน นะครับ มา มาข้างหน้าดีกว่านะฮะ เป็นไงบ้างครับ พอน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ กับคันนี้นะครับ เจ้าคันนี้นะครับ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะครับ ปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลนะครับ ราคาเต็มของเขานะครับ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนไม่ไม่เกิน หกพัน บาทแน่นอน ฟรีดาวน์การันตีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟรีดาวน์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฟรีนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึงสองปีนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสองปีนะเว้ย เรามาดูได้ครับลอง search ดูได้นะครับ ในไลฟ์สดหรือว่าในเพจต่างๆ ผมเชื่อเลยครับว่ายังไม่มีนะครับ มีผมนะคนแรกด้วย มีผมด้วยคนแรกในประเทศไทยที่พูดที่พูดศูนย์เอ่อศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสองปีเนี่ย มาหาผมที่เนี่ยแล้วโยชดากล้าพูดและกล้าทำและผมให้คุณจริงด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ โทรหาผมนะย้ำว่าโทรหาผมนะครับ ในสิ่งที่ผมพูดออกไป ผมเชื่อว่าผมทำได้นะครับ เข้ามาหาผม คุณติดแบล็คลิสต์บูโรนะครับ ติดเรื่องอะไรก็เข้ามาหาผมนะครับ โทรหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรึกษาเรื่องรถ ปรึกษาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ปรึกษาเรื่องหญิง ปรึกษาเรื่องตังค์ โทรมาหาผมได้ จะอกหัก คุณจะ คุณจะอกหัก คุณจะตกงาน คุณจะทำอะไร โทรหาผมได้ตลอดนะครับ ปรึกษาผมได้ ผมว่างนะฮะ ผมว่างนะครับ ถ้าผมไม่ว่างผมก็นั่งเล่นเกมนะครับ ไม่นั่งเล่นเกมผมก็นั่งขายรถนะฮะ โอเคครับ วันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ ATTRAGE นะครับ สองแปดเก้า นะครับ ไมล์หมื่นโลนะฮะย้ำว่าไมล์หมื่นโลนะครับ เอ่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สอง ปีหรือว่า ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับ กดฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ในทางแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือว่าช่องทาง YouTube โยชดานะครับ Channel นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมพูดจาอะไรไม่ดีออกไปนะครับ ผมขอกราบขออภัยนะครับ ไว้ณที่นี้ด้วยว่าเอ่อไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ผมไปก่อนครับ ลาแล้วแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ